ทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้ Storytelling นะกดติดตามกันกับผมดรสุรชัย โฆษิตบวรชัย Storytelling ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดกระจายไปให้เพื่อนๆนะครับกดสั่นกระดิ่งนะอย่าลืมนะกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Storytelling เนาะหลักสำคัญที่สุดคือการโน้มน้าวใจหลายคนก็ถามว่าอาจารย์แล้วเวลาเราจะเล่าเรื่องเนี่ยเราจะโน้มน้าวใจเขาได้อย่างไรง่ายๆให้เทคนิคไปใครมีปากกาเอามาจดเทคนิคง่ายๆมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ห้าวิธีการในการที่จะโน้มน้าวใจคนทำให้เขาเป็นไงติดตามชมเราข้อที่หนึ่งฮะเขาบอกย้ำความฝันเขานะกระตุ้นความฝันเขาทุกคนมีความฝันคุณก็มีความฝันมีไหมเรามาพูดถึงว่าความฝันคุณคืออะไรอยากรวยนะย้ำความรวยของเขาอยากเลื่อนขั้นย้ำอยากสอบติดย้ำนะเราย้ำความฝันให้เขาเป็นจริงเขาก็จะรู้สึกว่าเออเนาะแล้วทำยังไงอ่ะเออเนาะใช่เนาะเออเนาะมันน่าสนใจนะเออเนาะแล้วเป็นไงล่ะนี่ไงคือเราพยายามที่จะกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเขามีความฝันเราต้องสนับสนุนความฝันแต่หลายคนเวลาเขามีความฝันเราก็ชอบไปสกัดเออไม่จริงหรอกคุณทำไม่ได้หรอกอันนี้คือจุดอ่อนมากนะอย่าไปทำแบบนี้นะหน้าที่เราก็คือย้ำความฝันกระตุ้นความฝันย้ำความฝันกระตุ้นความฝันของเขาทำให้เขามีความรู้สึกเป็นไงเชื่อมั่นและอยากจะเดินไปจนถึงความฝันนั้นเมื่อเขาอยากเดินไปถึงความฝันนั้นทำไง เขาก็จะสนใจฟังเรานั่นเอง หลักข้อที่สองนะทุกคนเคยล้มเหลวไหมทุกคนเคยล้มเหลวไหมผมก็เคยล้มเหลวทุกคนเคยล้มเหลวแล้วคุณอยากล้มเหลวอีกไหมไม่อยากแล้วอาจารย์แม่พูดถึงความล้มเหลวใครจะไปอยากล้มเหลวหรอไม่อยากแล้วเมื่อคนเขาล้มเหลวเขาไม่อยากล้มเหลวคุณนะเปลี่ยนความล้มเหลวในอดีตเขาได้ไหมถ้าคุณเปลี่ยนความล้มเหลวเขาในอดีตก็คือเฮ้ยคุณจะไม่เจอแบบนี้ต่อไปคุณจะไม่พลาดแบบนี้ต่อไปคุณจะไม่ไม่ผิดหวังแบบนี้ต่อไปคุณจะไม่ขาดทุนแบบนี้ต่อไปคุณจะไม่โดนลูกค้าปฏิเสธต่อไปคุณจะไม่โดนลูกค้าต่อโอ้โหเต็มไปหมดเลยความล้มเหลวเมื่อคุณพูดแบบนี้เขาจะเป็นไงเอ้าแล้วทำไงล่ะเอ้าแล้วทำไงล่ะเอ้าแล้วทำไงล่ะวิธีการทำยังไงวิธีการทำไงเขาก็จะสนใจในสิ่งที่คุณกำลังเล่านะสิ่งที่คุณกำลังจะบอกเขาทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนความล้มเหลวของเขาได้นะ ลืมความล้มเหลวนั้นผมมีสูตรลับในการที่จะช่วยคุณอ่าความรู้สึกเขาจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีนะข้อที่สามครับขจัดความกลัวในจิตใจคุณกลัวไหม คุณกลัวกลัวอะไรฮะกลัวกลัวความผิดพลาดนะกลัวการทำงานผิดเมื่อเขากลัวมากเรามีวิธีการในการที่จะทำให้เขาไม่กลัวทำให้เขาเกิดความมั่นใจเรามีข้อมูลอ้างอิงนะเรามีสิ่งที่จะมากระตุ้นเรามีหลักวิธีเรามีแนวคิดเขาจะรู้สึกชอบทันทีฮะเพราะอะไรฮะเพราะ ความกลัวเขาจะลดลงถ้าเกิดความกลัวลดลงตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์โน้มน้าวใจเขาได้ไหมได้ดิกูจะเสนอนู่นเสนอนี่ได้ทันทีโอ้หน้านะสิวเต็มไปหมดเลยจะทำยังไงใช้ครีมแล้วมันจะหายหรือเปล่าครีมนี่มันจะดีไหมอ่านี่มีความกลัวคุณแก้ความกลัวตรงนี้เขาได้ไหมถ้าคุณแก้ความกลัวตรงนี้เขาได้เขาจะซื้อสินค้าคุณทันทีอย่าลืมนะครับทุกคนมีความกลัวต้องขจัดความกลัวในจิตใจเขาให้ได้ ข้อที่สี่ครับยืนยันในข้อสงสัย บางครั้งเขาไม่กลัวนะบางครั้งเขาไม่ล้มเหลวนะแต่เขาสงสัย เออ จะทำได้เหรอ จริงเหรอ ใช่เหรออ่าทุกคนมีข้อสงสัยคุณพูดไปโอเวอร์ไปเปล่าวะจริงเปล่าวะ มั่วเปล่าวะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่มีประเด็นคำถามมากมายเข้ามาคุณขจัดข้อสงสัยตรงนั้นได้ไหมคุณยืนยันได้ไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงมันไม่ผิดพลาดมันใช่ถ้าคุณสามารถที่จะยืนยันในข้อสงสัยตรงนั้นได้คุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะเขาก็จะเชื่อคุณการโน้มน้าวใจจะเกิดขึ้นมาทันทีเพราะในวิธีการในการยืนยันข้อสงสัยก็เป็นไงมีข้อมูลสำรวจมาแล้วพบว่าเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้น ก็จะทำให้คุณเป็นไงนะน่าสนใจเขาจะฟังคุณทันทีในสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะข้อที่ห้ามันเป็นการอะไรเจอสิ่งใหม่ๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆมันเป็นวิธีการใหม่ๆนะถ้ามันเป็นอะไรที่ใหม่ๆใหม่ๆเขาจะสนใจเขาจะรู้สึกว่าอินไปกับเราแล้วอยากจะรู้ว่าไอ้ใหม่ๆนั้นมันคืออะไร นะทุกคนนะครับจะติดกับอนาคตมากนะก็คืออยากรู้ว่าสิ่งที่ใหม่ๆมันเป็นไงบ้างทำไงใหม่ๆไอ้นู่นใหม่ๆไอ้นี่ใหม่ๆใหม่ๆมันคืออะไรนะอย่าลืมนะใหม่ๆมันคืออะไรเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะโน้มน้าวใจเขาพยายามทำให้เห็นว่าไอ้สิ่งใหม่ๆที่เรากำลังเสนอเนี่ยมันดีกว่าของเก่าถ้ามันดีกว่าของเก่าเขาจะสนใจแล้วเขาจะฟังแล้วเขาจะเป็นไงให้เครดิตเราก็คือให้การทำตามอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดกระจายไปให้เพื่อนหลักสูตร Storytelling มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในมีเยอะก็คือมีหลายคลิปไปตามกันไปตามกันดูนะร้อยเรียงกันหลายคนบอกอาจารย์ทำไมคลิปนี้พูดแค่นี้มันมีหลายคลิปมากไปเราให้เราให้เรียนฟรีเราอยากให้ทุกคนเองประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนี่ ไปเรียนหรือถ้าเกิดใครอยากจะมาเจอตัวจริงเสียงจริงนะฮะมาเรียนรู้เรื่อง Storytelling ก็ติดต่อเข้ามานะมาพูดคุยกันจะมีสูตรลับให้คุณจับมือทำเลยอะเอาแบบง่ายๆเลยแล้วคุณไปร้อยเรียงมาคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปวันนี้ลาไปก่อนครับจะไป เสพบรรยากาศที่มัน นะสวยงามและมีความสุขนะกับผมดรสุรชัยโฆษิตบวรชัยกับ Storytelling ครับ